บทที่สอง ร้ายในห้องครัว รี่ขอข้าวต้มให้คุณวาถ้วยหนึ่งรีบทำมาให้เร็วๆเข้ารัฐกรลงมาเจอหน้าลูกพี่ลูกน้องสาวตัวแสบก็สั่งน้องทันที ทำไว้ให้แล้วน่าก็รู้อยู่ว่าคุณวาป่วยเดี๋ยวตักให้ เออแล้วนี่พี่กัดโผล่มาบ้านนี้แบบนี้คุณเขาไม่อาละวาดบ้านแตกหรอรินนาพูดพร้อมไปยกชามกระเบื้องสีขาวที่มีลวดลายกุหลาบสีชมพูสวยมาวางบนเคาน์เตอร์ข้างเตาและหันมาเปิดฝาหม้อก่อนจะใช้ทัพพีคนข้าวต้มในหม้อไม่อ่ะพี่เอาอยู่ ชายหนุ่มเอ่ยตอบแบบชิวๆฮะอะไรนะพี่ หญิงสาวหันมาแกล้งถามตาโตไอ้ทะลึ่ง ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นโว้ย ลูกพี่ลูกน้องหนุ่มหน้าสวยหันมาตอบแบบขำๆจะไปรู้เหรอ เห็นหายขึ้นไปตั้งนานแถมคราวก่อนที่มีเรื่องพี่เล่นวิ่งโป๊ออกมาสักขนาดนั้นน่ะ รินนาเอ่ยตอบขำๆพร้อมตักข้าวต้มใส่ชามไปด้วย นี่เพิ่งขึ้นไปดูแค่แป๊บเดียว ยังไม่ได้ปล้ำ คนหน้าหวานมีสีหน้าเจ้าเล่ห์นิดๆเดี๋ยวเดี๋ยวพูดแบบเนี้ยหมายความว่าเพราะเวลาน้อยหรอฮ่า รินนาหัวเราะแบบกวนๆรีบๆยกชามใส่ถาดมาได้แล้วไม่ต้องถามมาก ชายหนุ่มพูดเหมือนเริ่มขี้เกียจตอบขณะที่รินนายกชามข้าวต้มใส่ถาดเธอก็ถามต่อแล้วสรุปคุณเขาท้องหรือเปล่าเห็นอ้วกอ้วกแล้วก็ร้องจะกินอะไรแปลกๆมาหลายวันแล้วอาการเหมือนคนแพ้ท้องมากๆท้อง รัฐกรเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูมั่นใจมาก ฮะ ตรวจแล้วเหรอ รินนาร้องถามตาโตทันทียังแต่มั่นใจ รีก็รู้ดีนี่ว่าวันนั้นคุณวาไม่ได้กินยาคุมฉุกเฉิน คนหน้าหวานเอ่ยแทบจะเป็นเสียงกระซิบ มั่นหน้าและก็ชั่วไปอีกทำไมถึงร้ายขนาดนี้ฮะพี่ให้รี่เอาเม็ดแป้งในแผงยาคุมไปหลอกคุณเขา หญิงสาวพูดเสียงเบาลง เธอก็ร่วมมือด้วยนะอย่าลืมสิแล้วก็อย่าไปหลุดปากบอกใครด้วยล่ะเข้าใจไหม รัฐกรพูดเสียงเบามากพร้อมหันไปมองรอบตัวอย่างดูระแวดระวัง วันนี้มีใครอยู่บ้านที่ไหนเล่าและฉันก็ไม่ได้บอกใครหรอกบอกไปมีหวังรี่ตายแน่ รินนาทำหน้าสยองพร้อมทำท่าเอานิ้วชี้ปาดคอตัวเองแล้วเอ่ยเสียงเบายิ่งกว่าลูกพี่ลูกน้องของตัวเองเสียอีกแกคอยดูก็แล้วกัน คุณวาได้เป็นลมอีกรอบแน่ๆถ้าเห็นผลตรวจ ยักคิ้วกวนๆให้เสร็จคนตัวสูงก็ยกชามข้าวออกจากห้องครัวไปเลย ยังจะมาอารมณ์ดีอีกถ้าคุณวาท้องจริงนะมีหวังแม่คงจะฆ่าพี่ก่อนนี่แหละคนในครัวก็อดแอบบ่นตามหลังไปไม่ได้เพียงแค่เขาเดินมาถึงที่หน้าประตูก็มีเสียงร้องดังมาจากในห้อง ทำให้คนที่กำลังจะเคาะประตูโยนชามกระเบื้องในมือทิ้งไป จนมันตกแตกเสียงดังโครมครามอย่างไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าน้ำข้าวต้มนั้นได้กระชอกลวกมือของตนและเขาก็รีบเปิดประตูห้องเข้าไปดูในห้องทันที และเมื่อมองไปไม่เห็นใครในห้องเขาก็รีบพุ่งตรงไปยังแหล่งเสียงคือห้องน้ำด้านใน เมื่อพยายามหมุนลูกบิดเขาก็พบว่ามันเปิดไม่ได้ทำให้รู้สึกร้อนใจจนแทบบ้า คุณวาคุณวา รัฐกรร้องเรียกเจ้าของห้องเสียงดังพร้อมกับทุบประตูอย่างบ้าคลั่งดังปังปังปังรัวรัว กัด ช่วยด้วยกัด ฉันกรีดร้องเสียงดังคนที่อยู่ข้างนอกก็ร้อนใจจนทนไม่ไหวเขาจึงรีบใช้ไหล่กระแทกประตูไปหลายที แต่ปรากฏว่าพอกลอนพังและเขาหลุดเข้าไปในห้องได้เขาก็ได้เห็นว่าคนข้างในดูสบายดีแล้วก็กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสีขาวอยู่ตรงมุมห้องน้ำซึ่งมีขนาดใหญ่ถึงหนึ่งในสี่ของขนาดห้องนอนอย่างดูสบายอกสบายใจ ผิดกับรัฐกรที่ไหล่เจ็บจนแดงไปหมดนี่แกล้งกันใช่ไหม แววตาของชายหนุ่มวามวาวขึ้นมาทันที แล้วทีแกแกล้งฉันละไอ้กัดมีอย่างที่ไหนมาว่าฉันท้องเช้าวันนั้นฉันกินยาคุมฉุกเฉินไปแล้วฉันไม่มีทางท้องหรอกและนี่ทำไมยังมาบ้านนี้อีกฉันให้ป้ารันไปบอกแล้วไงว่าห้ามกลับมาที่นี่อีกถ้าฉันไม่อนุญาต ฉันจ้องตาคนตรงหน้ากลับ แต่แล้วก็มีเสียงของใครอีกคนดังขึ้นคุณวาคุณวาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ รินนาถามหน้าตื่นเมื่อวิ่งมาถึงที่ตรงประตูห้องน้ำ ไม่เป็นไรนะสบายดีทุกอย่าง พูดพร้อมไหวไหล่ รีช่วยไล่พี่เธอกลับไปด้วยนะและอย่าปล่อยให้เข้าบ้านมาอีกถ้าฉันไม่สั่ง พูดอย่างนางพญาผู้ทรงอำนาจแต่แล้วคนที่ยืนมองอยู่กลับหันไปปิดประตูใส่หน้าของลูกพี่ลูกน้องสาว อ้าว รินนาร้องเสียงดัง วาสิตาเองก็เริ่มลุกขึ้นมาโวยวายเสียงดัง กัดแกจะทำอะไร รี่ที่ล็อกประตูมันพังแล้วเปิดเข้ามาแล้วมันลากพี่เธอไปที ชายหนุ่มไม่สนใจคนที่กำลังเดินตรงมาหาแต่กลับหันไปสั่งคนที่ยืนอยู่อีกฝั่งเสียงดังทันที รี่ไปเก็บกวาดจานข้าวต้มหน้าห้องก่อนไปพี่มีธุระต้องเคลียร์ พูดจบก็หันกลับมามองหน้าวาสิตาและดึงกล่องสองกล่องออกมาจากในกระเป๋า รินนาเองก็เปิดเข้ามาตามคำสั่งของนายแต่พอเห็นสีหน้าและแววตาลูกพี่ลูกน้องที่ดูจริงจังน่ากลัวไม่ต่างจากเวลาทำงานก็เริ่มรู้ว่าเขากำลังซีเรียส ออกไปก่อนรี่ ยายพี่โมโหกว่านี้ อย่าไปนะรี่ วาสิตารีบร้องห้ามรินนาเสียงดัง วันนี้คุณวาต้องตรวจว่าท้องหรือไม่ท้องเราออกไปข้างนอกก่อนไป รัฐกรเสียงเข้ม พอเห็นชายหนุ่มดึงกล่องที่ตรวจครรภ์ออกมาทั้งสองกล่อง รินนาก็หันไปมองหน้าวาสิตาด้วยแววตาที่ทั้งดูห่วงใยปนกังวลและเอ่ยบอกกับเจ้านาย หนูว่าช่วงนี้คุณดูนอนเยอะผิดปกติ ชอบกินขนมหวานที่ปกติคุณไม่กินแถมยังอาเจียนหลายรอบแล้ว หนูว่าคุณลองตรวจเถอะนะคะ พูดจบก็ปิดประตูและเดินออกจากห้องไป หญิงสาวรีบก้าวไปที่ประตูเช่นกัน แต่แล้วรัฐกรก็คว้าแขนของเธอไว้และเอ่ยเสียงเขียวกับหล่อน จะไปไหนคุณวา แกมีสิทธิ์อะไรมาบังคับให้ฉันตรวจฮะไอ้กัส วาสิตาหันไปว่าชายหนุ่มและพยายามดึงแขนออกจากการเกาะกุมแต่กลับดึงไม่หลุดสิทธิ์ของพ่อเด็กไงคุณวา ฉันไม่ได้ท้อง ไม่ท้องก็ตรวจสิ หรือว่าคุณวากลัวอะไรอยู่ ฉันไม่ได้กลัว วาสิตาแหวใส่คนตรงหน้าเสียงสูง งั้นก็ตรวจซะ พูดจบก็ยัดที่ตรวจครรภ์ที่ดึงออกมาจากกล่องลงในมือของคนที่ตัวเล็กกว่าทันที กัด แกจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับฉันกันนักกันหนาเนี่ยอยากให้เลิกยุ่งใช่ไหมงั้นคุณวาตรวจสิถ้าไม่ท้อง กัดจะเลิกมายุ่งวุ่นวายกับคุณวา ยักคิ้วพูดกวนๆเพื่อไม่ให้หญิงสาวสนใจนิ้วที่แอบไขว้กันเอาไว้ข้างหลังตอนพูด แน่ใจนะ แน่ใจสิ ได้ยินแบบนั้นวาสิตาก็เริ่มชั่งใจเพราะส่วนหนึ่งข้างในก็เริ่มนึกแคลงใจกับอาการแปลกๆของตัวเองแต่เพราะเข้าใจว่าวันนั้นรินนาเอายาคุมกำเนิดฉุกเฉินมาให้กินตามที่สั่ง เลยคิดไปว่าอาการตัวเองน่าจะเป็นเพราะอาการเครียดที่ช่วงนี้ต้องมาเห็นข่าวตามใจทั้งจากสื่อและโซเชียลเรื่องข่าวของอดีตคนรักกับแม่รุ่นน้องนางเอกที่คงท้องหลายเดือนแล้วแต่ทำเป็นเพิ่งจะมาประกาศข่าวน่ายินดีว่าแต่งปั๊บเปิดอู่ปุ๊บก็มีลูกใช้ทันทีที่ออกมาตามสื่อมากกว่า แม้แต่วันนี้เธอก็ต้องรีบหนีออกมาจากกลุ่มนักข่าวที่จ้องจะจ่อไมค์ใส่เธอเรื่องนี้และเธอก็จะอ้างว่าป่วยบ้างหรือติดงานบ้างแต่ถ้าไปอีเวนต์กลางห้างช่วงนี้ทีไรก็ห้างแทบแตกเพราะพวกนักข่าวตลอด แต่ยังดีที่เดือนที่ผ่านมานี้เพิ่งปิดกล้องละครไป เลยรับงานไว้แค่ สามสี่ งานจึงไม่ต้องเอาตาบวมๆและสีหน้าของคนอกหักไปออกงานให้เป็นข่าวมากนัก นึกๆแล้วก็แค้นนักที่คนรักเก่ากับนางงูพิษรุ่นน้องที่เพิ่งจะแต่งงานใหญ่โตแบบสายฟ้าแลบกับอดีตรุ่นน้องนางเอกที่ร่วมมือกันทรยศหักหลังเธอไปเมื่อเดือนก่อน และฉันก็เพิ่งมารู้จากนักข่าวโซเชียลในเน็ตที่ช่วยกันรุมขุดภาพอินสตาแกรมของทั้งรชานนท์กับปลายปริยาว่าฝ่ายหญิงนั้นแอบไปหารชานนท์ซึ่งบินไปทำงานที่ฮ่องกงมาเป็นปีแล้ว เพราะเวลาที่โพสต์รูปของฝ่ายหญิงแต่ละรูปนั้นช่างประจวบเหมาะกับอดีตคนรักของฉันที่บินไปทำงานที่นั่นตลอด แถมคนในกองถ่ายของเธอยังเมาให้เพื่อนๆในวงการของฉันฟังว่า ปลายเริ่มมีอาการแพ้ท้องมาเกิน สองสาม เดือนแล้ว ซึ่งก็แปลว่าสองคนนั้นคงแอบกินกันมานานมากแล้ว และวันแต่งงานของอดีตคนรักก็เป็นช่วงที่ฉันเสียใจมาก ดื่มหนักจนเมาขาดสติ พลาดไปมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับ ยังไม่ทันได้คิดอะไรต่อ ก็มีคำถามดังขึ้น หรือคุณวากลัวว่าตัวเองจะท้อง เลยไม่ยอมตรวจแบบนี้ เมื่อถูกถาม ฉันจึงหลุดออกจากภวังค์ความคิดในหัว ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ท้อง ฉันไม่มีทางท้องกับเกย์แบบแก แล้วนี่จะมายืนดูฉันฉี่หรือไงไอ้กัส รีบออกจากห้องน้ำไปสิ ฉันแหวใส่คนตรงหน้าเสียงดัง จะอายทำไม ก็เห็นกันมาหมดแล้ว ไอ้บ้ากัสไอ้เด็กเวร ผมไม่ใช่เกย์คุณวาก็รู้ แล้วผมก็ไม่เด็กแล้วด้วย คุณวาก็เห็นอยู่ว่าผมน่ะบลักกัก ได้ยินแบบนั้น สมองของฉันก็คิดย้อนกลับไปยังเหตุการณ์วาบหวามในคืนนั้นทันที แล้วก็ยิ่งรู้ดีว่าคำว่าบลักกักนั้นไม่ใช่เรื่องโกหก เพราะคืนนั้นฉันผวากอดเขาและต้องจิกปลายเล็บลงไปบนแผ่นหลังขาวๆของคนตัวใหญ่ ในทุกครั้งที่เขามอบบทรักอันลึกซึ้งให้ ใครจะคิดว่าแรงของชายหนุ่มหน้าหวานคนนี้นั้นจะมากมาย และก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันเร่าร้อนได้เบอร์นั้น แถมกัดไม่ได้หยุดแค่บนเตียงนอน เพราะจำได้ว่าเขาอุ้มเธอเข้ามาในนี้ แล้วให้เธอจับยึดอ่างล้างหน้าข้างๆนี้ไว้ แล้วเขาก็กอดรัดเธอจากทางด้านหลัง ทำให้เธอได้เห็นทั้งใบหน้าของตัวเอง และใบหน้าของรัฐกรที่มีสีแดงจัด และดูแสนจะเซ็กซี่ จนทำให้อารมณ์ของเธอยิ่งเตลิดเปิดเปิงไปกับทุกสัมผัสอันลึกล้ำ เขาและเธอร่วมกิจกรรมด้วยกันหลายยก เล่นเอาเธอหมดแรงจนถึงกับสลบเหมือดไปทันทีหลังจากนั้น และจะว่าไปมันก็รู้สึกดีอยู่มากๆ เพราะถ้าไม่ดี เธอก็คงไม่ ยิ่งเมื่อได้เห็นสายตาที่เหมือนจะอ่านความคิดทะลึ่งทะลึ่งในหัวของเธอได้ จากรอยยิ้มมุมปาก และแววตารู้ทันของคนตรงหน้า ฉันก็รู้สึกร้อนวูบวาบที่แก้มทั้งสองข้างหนักขึ้นไปอีก บ้าเอ้ย อย่าบอกนะ ว่าเธอแอบติดใจอีบ้ากัด รัฐกรไม่ได้มองเฉยๆ แต่เขากลับก้าวเข้ามาประชิดตัว และก่อนที่ฉันจะทันได้รู้ตัว เขาก็จับไหล่ของฉันเอาไว้ และฉกจูบลงมาบนแก้มนุ่มๆของฉัน แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรมากกว่านั้น ฉันก็รีบผลักเขาออกให้ห่าง อีบ้ากัด แกมาหอมฉันทำไม ก็ผมคิดถึงคุณวา สายตาสีดำนั้น ดูเต็มเปี่ยมไปด้วยแรงปรารถนา และเขาก็เริ่มยื่นหน้าเข้ามาใกล้ฉันอีกครั้ง จนทำให้ฉันแอบนึกหวั่นใจว่า ถ้าปล่อยไว้แบบนี้นานกว่านี้ ก็อาจจะมีอะไรวาบหวาม เกิดขึ้นอีกรอบ แทนการตรวจครรภ์ ฉันจึงรีบไล่เขา เพื่อจะได้ไม่ต้องนึกถึงเรื่องความสัมพันธ์อันลึกซึ้งในคืนนั้น รวมถึงการถูกเขาหอมแก้มเมื่อครู่นี้ด้วย คิดถึงบ้าคิดถึงบออะไร รีบออกไปเลยปะฉันจะตรวจแล้วออกไปสิจะได้ตรวจให้จบๆให้เวลาสามนาทีนะครับ เดี๋ยวกัดกลับมาใหม่ พูดจบเขาก็ปล่อยฉันและก้าวออกจากห้องน้ำไปอย่างดูรีบร้อนจนไม่แน่ใจว่ากลัวจะห้ามใจเอาไว้ไม่ไหวหากยังอยู่ใกล้ชิดกัน หรือเป็นเพราะอยากจะรู้ผลตรวจมากกันแน่ เพราะรู้ว่ากลอนประตูเสียฉันจึงรีบตะโกนผ่านบานประตูเสียงดังว่าห้ามเข้ามาก่อนฉันอนุญาตนะเนื่องจากไม่แน่ใจว่ารัฐกรจะทำตามที่ฉันสั่งไหมจึงรีบทำธุระและเอาปัสสาวะมาหยดลงในช่องของที่ตรวจครรภ์ พร้อมด้วยจังหวะการเต้นของหัวใจที่เหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นไม่แพ้หยาดเหงื่อเม็ดเป้งๆที่พร้อมใจกันผุดขึ้นมาตามไรผมตามระดับความตื่นเต้นที่ฉันกำลังรู้สึกแต่ทว่าขีดก็ยังไม่ทันขึ้น คนที่รออยู่หน้าประตูก็เคาะประตูแค่สองครั้งพร้อมร้องบอกเสียงดัง กัดจะเข้าไปแล้วนะคุณวา คนตัวใหญ่ก้าวผ่านประตูเข้ามาพร้อมด้วยแววตาที่ดูตื่นเต้นเคาะแบบนี้ไม่ต้องเคาะก็ได้มั้ง ทำไมไม่รอให้ฉันอนุญาตก่อน คนที่ยืนอยู่หน้าอ่างล้างหน้าหันไปต่อว่าคนไร้มารยาทแต่แล้วคนคนนั้นก็ไม่ได้สนใจการประชดประชันนั้นแม้แต่น้อยเพราะเขากำลังก้าวตรงเข้ามาแล้วจ้องมองไปยังที่ตรวจครรภ์ที่วางอยู่บนอ่างล้างหน้าเมื่อฉันหันกลับมามองยังที่ตรวจครรภ์สีขาวสองอันที่รัฐกรมองอยู่ ก็เลยได้เห็นว่าพวกมันมีขีดสีแดงปรากฏขึ้นมาเพียงแค่แถบเดียวจึงรีบเอ่ยกับคนที่ก้าวเข้ามายืนข้างๆกันด้วยความรู้สึกโล่งใจเห็นไหม บอกว่าไม่ท้องไม่ท้องไม่ท้องก็ไม่เชื่อ เป็นไงล่ะคุณวาจู่ๆรัฐกรก็ร้องเรียกฉันเสียงดังและเมื่อหันไปฉันก็ได้เห็นว่าตอนนี้กำลังมีขีดสีแดงจางๆปรากฏขึ้นเป็นแถบอันที่สองและมัน ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแค่อันเดียวแต่ที่ตรวจครรภ์อันข้างๆกัน ก็ดันขึ้นสองขีดเหมือนกันอีกด้วย